จัดจบกันไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ที่หอประชุมแห่งชาติในเมืองลาวเวียงจันทร์กับการประกวดหนุ่มหล่อที่ใหญ่ที่สุดในลาวครับ ก็คือรายการ Mister Universe ลาว สองพันยี่สิบสาม หนุ่มหล่อล่ำลาวนะครับ ที่คว้าใจกรรมการแรงชัดได้ที่หนึ่ง ก็คืออาซีเฮอร์จากแขวงพงสาลี ส่วนหนุ่มหล่อที่โดนใจที่ได้ตำแหน่ง Mister Universe มีได้แก่โด่งพัฒนาในงานครับได้มีการออกบูธของสินค้าไทยที่มาแรง เครื่องดื่มมี Energy Drink พลังที่เราเลือกได้โดยได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเกินคาดครับ ทีมหนุ่มหล่อที่เรียกเสียงกรี๊ดและก็เสียงฮือฮาได้แรงมากครับ ก็คือทีม Mister Me International ซึ่งนำทีมโดยครูนัททิติเชษฐ์โปรดิวเซอร์ประจำค่ายมี Entertainment and Music ตามมาด้วยหนุ่มหล่ออย่างเวียง เวียงคำ จันทวงศา กอล์ฟพลทวดี จุลมณี อสุน สมแพง ลาวเชิง โอเว่น เครื่องประเสริฐ สุดาวงศ์ คอปเตอร์ สุขสมเพชร ดวงภูมิ และดาราดาวรุ่งจากไทย อย่างเช่น เปียโน สรันพร ธนิตกุลนาถ คุณนุ้ย สุวิมล ธนิกุลนาถ ผู้บริหารบริษัทมาเซล่า ออฟฟิเชียล และผู้บริหารเครื่องดื่มมี Energy Drink พลังที่เราเลือกได้บินตรงจากไทยมาเป็นเกียรติเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินของ Mister Universe ลาว สองพันยี่สิบสาม ก่อนอื่นก็ยินดีอีกครั้งกับน้องอาซีด้วยนะคะ โดยคุณนุ้ยสุวิมลได้กล่าวครับว่าก่อนอื่นก็ยินดีกับน้องอาซีด้วยนะคะ ที่ได้ที่หนึ่งเป็น Mister Universe ลาว สองพันยี่สิบสาม หล่อใสน่ารักสมมงจริงๆค่ะ โดยคุณนุ้ยบินมาทำงานที่ลาวบ่อยมากๆ รู้สึกสนุกสุขทุกครั้งที่ได้มาลาวมาครั้งนี้นุ้ยได้มาเป็นกรรมการรอบตัดสินด้วย เป็นเกียรติและยินดีมากๆที่ทีมงานเชิญมานะคะ แน่นอนว่ามี Energy Drink พลังที่เราเลือกได้ก็เป็นสินค้าอีกหนึ่งที่ร่วมสนับสนุนการประกวดครั้งนี้ การมาเวียงจันทร์ครั้งนี้ครับ ก็คือเป็นทริปที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าได้เตรียมแผนเปิดร้านเฉพาะสุดพิเศษของมี Energy Drink หาไม่ยาก ใกล้แหล่งช้อปปิ้งท่องเที่ยว ต้องแวะมาช็อปชิมกันเยอะๆนะคะ จากนั้นก็เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยวางแผนที่จะบุกตลาดลาวอย่างจริงจัง เพราะรู้ว่าคนลาวชื่นชอบสินค้าไทย มั่นใจคุณภาพของสินค้าเราจากกระแสตอบรับที่แรงเกินคาด เราอาจจะเพิ่มสาขาต่อไปในอนาคต ต้องดูๆกันไปอีกทีหนึ่งครับ โดยงานนี้นะครับ นอกจากจะเป็นการแสดงความหล่อแล้วก็ยังเป็นการแสดงความสามารถ ซึ่งหนุ่มลาวนะครับ ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์